ผีเสื้อราตรี
โอ้ ครับ ต้นดอกไม้ ต้นผีเสื้อครับพี่น้อง คือแมงคำบี้อีหลีแหละ ผีเสื้อ
โอ้ย ว่าผีเสื้อ เจ้าว่าผีเสื้อหยัง
ผีเสื้อสีม่วง งามแท้ จะซื้อมาแต่ไสกะ
บ่ได้ซื้อ
โอ้ งามงาม ผีเสื้อสีม่วง
มันเป็นหัวคือหว่านนั่นละ
โอ้ ผีเสื้อสีม่วงครับพี่น้องครับ
เสื้อ ผีเสื้อ
พี่ เอา มันหลายอยู่ตอนนี้
โอ้ย บ่ทันได้ขยายออก
บ่ทันได้ขยายพันธุ์
ขยายได้ก่อนนี่ก่อน มีกระถาง มันก็มีกระถาง
โอ้ นี่ครับต้นผีเสื้อ เออ นี่ได้ของฟรีมาตินี่
อันนี้ เออ ย่าเอาให้
ผีเสื้อ มีดอก
เอามาจากกรุงเทพฯ
มาจากกรุงเทพฯครับ งามงามงาม
งามอยู่เด้
พี่มีดอกพร้อม ผีเสื้อดอกผีเสื้อก็มีครับพี่น้อง สีขาว โอ้ สวยงามเลยทีเดียวเชียว
อย่าว่า
ดอกผีเสื้อ <laughs> ดอกผีเสื้อครับผม